สวัสดีนะครับผม นี่เลยนะครับ วันนี้ก็ตามออเดอร์นะครับ เอามาให้กับพ่อหนุ่มชุมพลนะครับ ช้างวัดกับตัวเล็กนะครับ ก็กระวนกระวายอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่เลยนะครับห้าร้อยคะแนนนะครับ ผมก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงการนี้ก็เกิดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ก็เอามาให้เขาประจำนะครับ ทุกปีนะครับ ทุกปีผมก็จะมาให้เขาประจำเลยนะครับ หลายท่านก็จะเห็นนะครับ เห็นประจำเพราะว่าผมเอามาให้เขาแทบทุกปีนะครับ แล้วก็หลายครั้งแล้วนะครับ น่าจะไม่ตกมันนะครับ น่าจะหายแล้วนะครับ ตอนนั้นตกมันนะครับ ตอนนี้น่าจะหายแล้วนะครับ นี่เลยนะครับหญ้าหวานนะครับ กินได้หมดนะครับ ผม ถามคุณตาตาก็บอกว่าหญ้าหวานเนี่ยช้างจะชอบมากนะครับ คุณตาก็ไม่เห็นนะครับ ให้เขาหวัดดีเมื่อกี้เขาก็หวัดดีนะครับ วันนี้ก็มาส่งนะครับ เหลืออีกหนึ่งเจ้านะครับ ก็จะเป็นพังพลอยนะครับ ก็รอติดตามรับชม เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงนะครับ ตัวเล็กก็กระวนกระวายเช่นเคยนะครับ ก็มีหญ้ามีอะไรของเขาอยู่นะครับ ก็ปล่อยนะครับ ไม่อยากไปยุ่งของเขานะครับ นี่เลยนะครับพามาให้รับชมกันนะครับ อีกหนึ่งเชือกนะครับที่เคยให้เขามาแต่ก่อนนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ <coughs> โดยดีเสมอมานะครับ อันนี้แค่หนึ่งมัดนะครับเนี่ยยังกินไม่หมดเลยนะครับเนี่ยสำหรับพ่อหนุ่มพลายชุมพลจะมีหักทิ้งนิดหนึ่งนะครับนะ นี่เลยนะครับพามารับชม หุ่นดีนะครับ หลังจากตกมันนะครับหุ่นก็จะดีนิดนึงนะครับดู ไม่อยากมีก๊อกสองนะพ่อหนุ่มนะครับเนี่ย นี่แหละครับพ่อหนุ่มชุมพลช้างวัดนะครับ เราก็จะหักทิ้งนิดนึงนะครับนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไปส่งที่อื่นต่อยังไงก็ รอติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวจะไปส่งให้กับ พังพลอยต่อนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับด้วยดีเสมอมานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อ่าพังพลอยนะครับ นี่เลยนะครับโอเคไปจัดให้เลยนะครับ มาถึงพังพลอยแล้วนะครับกับบัวตองนะครับ สองเชือกนะครับนี่ วางตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังคุณพี่วาสนาด้วยนะครับ มอบให้กับอ่าพังพลอยนะครับนี่ นะครับสองร้อยคะแนนนะครับอยู่ตรงนี้ ให้พ่อควานจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวพามารับชม พังพลอยกันสักนิดนะครับนู่นนะครับ มีอาหารการกินที่ดีเหมือนเดิมนะครับ ต้นไม่ยังกันตา ต้นอะไรครับนั่น เอ้า <laughs> ไม่สนใจแล้วหิวยาหวานแล้วได้ยินได้กินได้แล้วเนี่ย <laughs> ได้กินเลย เนี่ย ได้กินนะครับได้กิน นี่เลยนะครับมาจัดส่งให้กับสาวสวยพังพลอยดูนะครับจะกินไหม นะครับหญ้าหวานไม่เหลือเพราะว่าตะพุดก็ปลูกนะครับ เพราะว่าตะพุดก็ได้ท่อนพันธุ์จากตรงนี้นะครับได้ปลูกนะครับ น้ำมอตา เลยนะครับ พังพลอยอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่ามาค่ำนะครับผมพามารับชมนะครับนี่พังพลอยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สนับสนุนนะครับความเป็นอยู่นะครับให้กับทุกๆเชือกที่ผมแวะเวียนเข้าไปหาโอ้มืดเหลือเกินครับไม่ไหวนะครับ บรรยากาศมืดมากๆ ขอบคุณนะครับก็ สองร้อยคะแนนนะครับของคุณพี่วัฒนานะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังคุณแม่บุญญาด้วยนะครับที่สนับสนุนไปยังช้างวัดนะครับ ห้าร้อยคะแนนนะครับก็ทำการจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ร่วมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ สนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้อาจจะมามืดหน่อยนะครับพรุ่งนี้จะแก้ตัวนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามืดเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มามืดคำเร็วน้ำแหลต้าเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวกับคำแล้ว <coughs> ผมออกมาจากนั้นหาโมงแป๊บเดียวกับเบิ่งว่า คำจอย เป็นจะได้ตาคือบ่
คืออยู่ขอเบิ่งก่อน โอ้มันมันกินยาดีอยู่
บอกกินยาดีอีกแล้ว ตกมันบ่
นิดเดียวแต่นมมันต่างไปก่อน
บ่ อ๋อนมนมออกว่าซั่นเถอะ
มันออกมากลมๆนี่
อ๋อ อ๋อนี่ครับกี่เดือนแล้วตา
หก เจ็ดเดือนแหละหกเดือนหกเดือนหกเดือน
เอาเดี๋ยวปิดเองครับเดี๋ยวปิดเองก็ได้ อ่าหกเจ็ดเดือนนะครับ
เขาเจ็ดเดือน
อ๋อเข้าเจ็ดเดือนแล้ว รอลุ้นพุ่นละออกเป็นโตพุ่นละถึงว่าแม่นเนาะตา
อืม
มันเดี๋ยวเหี่ยวอีกนะครับ <laughs> เพราะว่าไอ้ชุดที่แล้วเนี่ยโอ้โหนะครับขนาดหมอยังการันตีเนาะตาเนาะ
อืม
ขนาดหมอยังการันตีนะครับ
หมอหมอว่าติดติดอะไร
ติดหมอยังบอกว่าติดแน่นอนนะครับพอเอาเข้าจริงๆ หายเงียบ เมื่อกี้มีโวยวายนะครับ
อืม
เห็นยาหวานไม่ได้นะครับมีโวยวายนะครับ ดูนะครับ กรอบนะครับผม
มันกินต้นไม้ตายๆอยากกินไหมต้นสะเดา
อืม บอกครับ
มันลงมาใช้สุดแปลกแค่มันกิน
อืม
กินกินต้นใต้น่ะ
ครับ
มันลงลงมาจากนั้น
อืม
จากแปลกครับผมว่า
โอเคนะครับมืดเหลือเกินไม่ไหวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นกับพังพลอยกันใหม่นะครับขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับรู้สึกว่าจะมืดเกินไปนะครับ
เอาไปฟรีแล้วก็ทำลงมาใช้น้องพลอยเดี๋ยวมันติดว่าปีหน้าก่อน
อ่าให้ติดก่อนเนาะให้แต่ติดก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ